เดี๋ยวจะมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเต้าหู้กันนะคะพี่น้องจ้ะ วันนี้งดเนื้อสัตว์นิดหน่อยจ้ะ ใส่ อันพริกหยวกด้วยจ้ะ ใส่พริกใหญ่เลย เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกอันเดียวจะเอาไปผัด แล้วก็ใส่เต้าหู้ น้ำพริกเต้าหู้จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็จะ เอาผัก ต้นหอมผักชีใส่ไปแล้วก็ปิดเตา อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ถึงเวลากินก็ต้องกินนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ น้ำพริกเห็ดนะคะ แล้วก็ผักสด กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้า มามาเด้อ แซ่บแซ่บ